สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเจอความรักดีๆท่านเพื่อนเจอคนคนนั้นแล้วจงรักษาเขาไว้ให้ดีความรักดีๆมีหลากหลายนิยามแล้วแต่คุณจะตั้งอาจจะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ความรักที่มั่นคงความรักที่โรแมนติกแต่วันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จะมาให้คำนิยามกับความรักดีๆเพื่อที่ความรักจะเป็นความสบายใจของกันและกันซึ่งคนรักที่ดีอาจจะไม่ต้องเก่งรวยหรือว่าหน้าตาดีแต่เป็นคนที่ทำให้คุณสบายใจเสมอเมื่ออยู่ด้วยกันนะครับและข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน คำนิยามกับความรักดีๆที่ทำให้คุณสบายใจเมื่อได้อยู่ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ความรักที่เป็นความสบายใจของกันและกันอยู่ข้างๆกันเสมอเวลาที่คุณต้องการเขามากที่สุดคนที่จะอยู่กับคุณเสมอในช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดคนที่อยู่ข้างๆคนที่คอยให้กำลังใจคนที่เติบโตไปด้วยกันความรักดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนคนรักหรือว่าเพื่อนจงรักษาเขาไว้ให้ดีนะครับ สอง คนที่ทำให้คุณยิ้มและหัวเราะได้เสมอถึงแม้ว่าการยิ้มและหัวเราะเป็นเรื่องที่ธรรมดาไม่ว่าใครก็เคยยิ้มแล้วก็หัวเราะแต่ในชีวิตชีวิตหนึ่งจะต้องการอะไรไปมากกว่าการมีความรักที่ดีที่ทำให้ยิ้มและหัวเราะได้เสมอแม้ในวันที่แย่ๆก็ตามนะครับ สาม สนับสนุนและส่งเสริมความฝันของคุณสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ได้ง่ายที่สุดคือความอิจฉาไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่าคนรักซึ่งความรักที่ดีจะต้องไม่มีความอิจฉาเข้ามาปนอยู่ด้วยถ้าคุณเจอคนที่ยินดีพร้อมที่จะสนับสนุนความฝันของคุณและมีความเชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้ถึงแม้ว่าในบางครั้งการตามหาความฝันของคุณอาจจะทำให้พวกคุณต้องห่างไกลแต่เขาก็อดทนและคอยเป็นกำลังใจให้คุณอย่าปล่อยให้พวกเขาหายไปจากชีวิตนะครับ สี่ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญรักษาเขาไว้ให้ดีนะครับถ้าคนรักทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเป็นคนที่เขาใส่ใจแต่อย่าลืมทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาก็สำคัญกับคุณเช่นเดียวกันนะครับ ห้า คนที่เคารพและให้เกียรติคนสำคัญในชีวิตของคุณจริงอยู่นะครับว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแต่คุณทั้งสองก็ต้องมีสังคมอย่างน้อยๆนะครับก็ครอบครัวเพื่อนฝูงนอกจากเขาจะรักและให้เกียรติคุณแล้วแต่เขายังต้องเคารพและให้เกียรติคนสำคัญในชีวิตของคุณด้วยความรักดีๆแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือเชียวนะครับ หก คนที่เคารพเวลาและพื้นที่ส่วนตัวของคุณ หลายๆคนอยากจะใช้เวลากับคนรักตลอดเวลา แต่ไม่เคยคิดเลยว่าในบางครั้งคนเราก็ต้องการเวลาและพื้นที่ส่วนตัวบ้าง รักษาเขาไว้ให้ดี ถ้าเขาเคารพเวลาและพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคำนิยามความรักดีๆ ที่ทำให้คุณสบายใจเสมอเมื่อได้อยู่ด้วยกัน ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วถ้าเพื่อนได้รับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ